ดี๋ยวจะเป็น part สุดท้ายเนาะก็ part สุดท้าย
ค่ะ
น้องแคร์ให้อาทิตย์ส่งส่งงานมีแก้บ้างไหมทำไมทำไมรู้สึกว่าเราคุยกันร้านมีแต่คำคำชมไม่มีจริงเลย ทำงานอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็มีมีบ้างนะคะมีตอนมีช่วงแรกๆเนาะพี่เอกแล้วก็ช่วง
ครับอืม
มีประมาณสองครั้งค่ะที่ไม่ได้เป็นการแก้เป็นแค่ตัดความยาวไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ครับ
โอเคโอเคฟังฟังกันสามเลยนะ
โอเค part สุดท้าย part สุดท้าย โอเคคร่าวๆก็จะประมาณนี้เนาะให้แพรเราช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าบรรยากาศตอนนั้น
เอ่อภาพบรรยากาศตอนนั้นแพรเป็นคนไปโปรยเปเปอร์ชูตอยู่ข้างบนนะ
<laughs> เออที่ที่ที่หล่นลงมาใช่ไหมอ๋อ
ใช่ ใช่ ที่แพรบีฟน้องแล้วกันเนาะบีฟน้องนักแสดงว่าใน part เนี้ยค่ะความรู้สึกคือความให้เราให้เรารู้ก่อนว่าเราเป็นใครคือการแสดงของแพรของแพรนะแพรจะเรียงว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรมีเหตุผลว่าทำไมถึงทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ อืมครับ
แพรจะบีฟน้องว่า part เนี้ยมันเป็น part แห่งความสุขมันเป็น part แห่งความภาคภูมิใจ
ครับ
มันเป็น part ที่ เราภูมิใจนะที่เราได้เชื่อในในตัวขององค์พ่อพญานาคเราเราได้นำท่านมาอยู่ในผ้าแล้วนะเราได้เรา
อืม
ได้นำท่านมาอยู่ในกระติบข้าวที่เราได้นำเสนอแล้วนะแล้วเรายังมีท่านอยู่ในประเพณีวัฒนธรรมเราอีกเราภูมิใจด้วยนะที่เราได้มี
อืม
ท่านในในทุกๆทุกๆที่ที่เราได้นำเสนอ แล้วก็ part นี้มันเขาเรียกอะไรอ่ะ มันเป็น part ที่ พี่เอกทำขึ้นมาให้เลยแพรแค่พิมพ์ไปให้ว่าแบบแพรต้องการอย่างนี้มันคือความภูมิใจนะมันคือความแบบมีความสุขนะ เอออะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าเขาเรียกอะไรคะแพรจะพูดว่าแพรลืมเอ่อมันคือความภูมิใจที่เราได้นำท่านจนมันเกิดมาเป็นแบบ
ครับ
ศิลปกรรมแล้วมันสามารถสร้างอาชีพให้เราได้ด้วยมันสามารถสร้างอาชีพให้กับชุมชนที่แพรไปวันนั้นแพรไปงานที่หนองคายแพรต้องบอกเลยว่าพญานาคคือซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งของจังหวัดหนองคายเลยเพราะว่าทุกที่เดินไปไหนก็คือมีแต่พญานาคซึ่งสามารถสร้างรายได้ให้กับผู้คนในชุมชนหรือในจังหวัดเลยอะไรเงี้ยมันส่งผลไปอย่างนั้นได้เลยค่ะ
อืม อืมครับ ใช่องค์พญานาคปู่พญานาคไม่ว่าจะเป็นที่ไหนเนาะถ้าเป็นเป็นความเชื่อในอีสานเราเนี่ยส่วนนี้ก็แทบจะคือไม่มีปู่พญานาคไม่ได้คำถามสุดท้ายนะครับ
ใช่ ค่ะ
<chuckles> คำถามสุดท้าย ให้กี่เปอร์เซ็นต์ในการที่เพลงตอบโจทย์การแสดงของแพรจากร้อยเปอร์เซ็นต์
ให้กี่เปอร์เซ็นต์จากร้อยใช่ไหมคะ
ครับคิดว่าเนาะ
ถ้าเธอจะบอกว่าร้อยมันเกินไปไหมอ่ะ
<chuckles> มันก็เวอร์ไปนะเอาสัก
มันเวอร์ไปใช่ไหม
เออเอาสักแปดสิบดีกว่าเนาะเพราะว่าคือแปดสิบมันเป็นเกณฑ์มาตรฐาน
ถ้า อืม อ่าแพรรู้แล้ว
<chuckles> ครับ
เก้าเก้าสิบแปดแล้วกันเพราะว่าพี่เอกทำดนตรีให้นักนักแสดงนับไม่ได้ มันเป็นดนตรีที่แบบมันนับยังไงวะดนตรีท่อนเนี้ยมันนับยังไงวะมันนับทำไมไม่ลงแปดเพราะว่านักแสดงถ้าถ้าเป็นนางรำหรือนักแสดงคือนับมันต้องลงแปดเวลาเวลาทำการแสดงให้ง่ายต้องลงแปดแต่ทีเนี้ยต้องอยู่ที่
<laughs> เออ อ๋อ อืม ครับ ครับ อืมครับอืมนี่
sense นักดนตรี sense ของผู้ทำโชว์แล้วว่าจะยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
อืมนี่นี่นี่ครับ อืมครับเพราะว่ามันเคยมีชุดหนึ่งพี่จำไม่ได้ที่พี่ฟิล์มบอกว่าพี่เอ็กแก้เพลงให้หน่อยนักแสดงแสดงไม่ได้มัวแต่ฟังเพลง
ค่ะ
<laughs> อันนี้ก็มีก็พี่ก็เลยเออมันมันก็จะได้เป็นแนวทางในการที่จะพัฒนาต่อยอดต่อไปเนาะ
ค่ะ แต่หนูว่าดีนะคะหนูว่าดีหนูรู้สึกว่ามันมันไม่จำเป็นต้องนับแปดอะแต่คือหมายถึงว่าในแง่ของการทำโชว์หรือในแง่การต่อท่าให้เด็กๆอะไรเงี้ย
เออ ครับอืม
การนับแปดมันมันง่ายมันง่ายแต่ทีเนี้ยมันต้องอยู่กับเพลงไปนานๆมันถึงจะรู้ว่าดนตรีท่อนเนี้ยมันจะถึงจะไปนะค่ะ
พี่รู้สึกมันเป็นบล็อกเดิมๆที่แบบว่าอันนี้มันใครๆมันก็ทำแบบคือคือไม่รู้นะก็เลยอาจจะ
ค่ะ
มันก็อาจจะยากในการที่แบบว่าเอ้ยไม่รู้ทำอะไรมานับนับไม่ออกบางบางครั้งก็เอ้ยจุดไหนจุดเปลี่ยนว่าจำไม่เห็นได้สักทีอะไรประมาณนี้แหละเนาะครับ
อันนี้มันมันสำหรับแพรคือแพรจะเป็นคนแบบพอได้เพลงมาปุ๊บแพรจะฟังฟังฟังตลอดแล้วก็มันเป็นเหมือน feedback จากน้องๆที่ที่มาต่อกับเราซึ่งมันอาจจะยากสำหรับเด็กๆจะไม่เข้าใจเหมือนเราว่าเพราะว่าเราฟัง
อืม อืม
เราฟังจนมันแบบเรารู้แล้วว่าดนจังหวะเนี้ยอีกตอนเนี้ยมันจะไปแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าเด็กๆเพิ่งมาเพิ่งมาต่อท่าอะไรเงี้ยก็จะก็จะมี
อืม
feedback ตรงนั้นแต่ว่าพอได้อยู่กับการแสดงไปเรื่อยเด็กๆเขาก็จะจับได้เองว่า
อืม
ว่าอ่ะ ไปไปท่อนนี้นะอะไรเงี้ยยังไม่หมดแปดหรอกแต่ว่าไปท่อนนี้อะไรเงี้ย
ครับ
พอมันอยู่กับดนตรีไปเรื่อยๆมันเลยทำให้โชว์มันมีความน่าตื่นเต้นขึ้นด้วยค่ะ
อืม ถือเป็นโอกาสอันดีเนาะที่ได้มาเสวนาแลกเปลี่ยนกันเนาะเพราะว่าพี่ก็ตั้งใจทำมากนะครับการการที่จะให้เพลงมันไปตอบโจทย์ของการแสดงเนี่ยและก็ชื่นชมการแสดงที่ที่แพรเป็นคนสร้างสรรค์นะครับชอบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยล่ะเพราะว่าปกตินี่คือถ้าคำว่าปู่พญานาคนี่พี่ก็จะงานไหนก็แล้วแต่ไปช่วยงานฟรีพี่ก็ถ้าเป็นปู่พญานาคพี่จะช่วยเต็มที่เนาะเราตั้งใจทำให้ดีที่สุดก็หวังว่าให้ประโยชน์เนาะก็ต้องขอบคุณน้องแพรมากนะครับที่มาให้ข้อมูลในวันนี้เพราะว่าส่วนหนึ่งแหละพี่ก็จะได้เป็นการพัฒนานักศึกษาในส่วนที่จะทำเพลงเนาะพี่ศักดิ์สอนมีมีมีอะไรจะพูดคุยไหมครับพี่ศักดิ์สอนครับเราเรามาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วเนาะมีอะไร
ผมไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเพราะว่าผมก็มีหน้าผจญภัยอยู่ในบทหนังผมผมก็เลยอยากว่าเออ เออแต่เป็นผจญภัยอยู่บนภูเขาเป็นอะไรเงี้ยไม่ได้คุณจะผมก็เลยอยากได้ดนตรีแบบว่า เออเมื่อกี้ได้ยินความหนึ่งด้วยว่าพญานาคผจญภัยอ่ะเออก็เลยแบบเออสนใจแล้วแล้วแล้วไอการแสดงเนี่ย พอดีผมดูอยู่ในจอนี่มันไม่ชัดเลยครับผมอยากผมจะดูได้ที่ไหนอ่ะ
เออตอนนี้มีลงชัดๆแล้วใน
โอ้
YouTube ค่ะพิมพ์เข้าไปว่าลายนาคได้เลย
อืม
โอ้
นี่เป็นวันถ่ายจากวิดีโอแล้วก็ส่งให้พี่เอกดู
เออลายหน้าเป็นเพลงนี้นะช่อง
ค่ะ เอ่อจะมีช่องของแพรเองแล้วก็จะมีช่องของคุณพี่คุณพี่คนหนึ่งที่เขาจะถ่ายวิดีโอไว้มีโฟโต้ดีๆค่ะแล้วก็ช่องของแพรอีกใช่แล้วก็เดี๋ยวมีวันที่ยี่สิบสามการแสดงชุดนี้เอ่อไปออกรายการสามร้อยหกสิบองศาทางช่องเก้าด้วยฝากติดตามด้วยนะคะยี่สิบสามธันวา
อืม ยี่สิบสามธันวาเนาะเวลเวลาเท่าไหร่นะครับ
เวลาสิบโมงสิบเอ็ดโมงอันนี้แพรแพรก็ไม่ค่อยแน่ใจ
อ๋อยี่สิบสามธันวาสิบถึงสิบเอ็ดโมงระยะนี้ครับโอเครายการสามร้อยหกสิบองศาโอเคครับสุดยอดนะครับพี่ชื่นชมจริงๆตั้งแต่คอนเซปต์คำว่าลายนาคแล้วครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรพี่ก็จะประสานแพรไปอีกนะเผื่อไม่เนี่ยเผื่อ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ได้ได้เลย
ผู้กำกับเขาอยากได้ทีมนักแสดงอะไรประมาณนี้เดี๋ยวจะ <chuckles>
จะหาไปโชว์ได้นะคะ <chuckles>
โอเคโอเค
จะได้คุ้มค่าชุดหนู <chuckles>
แสดงหนังแสดง เอ็ม วี พวกนี้ได้ไหมครับได้ได้อยู่เนาะ
ได้ค่ะผลงานนี้เป็นผลงานโปรเจกต์สุดท้ายที่จะจบค่ะแต่ว่ายังยังเหลืออีกสองสามวิชาที่ต้องเรียนเก็บจบเดือนนี้ค่ะเดือนกันยา
อ๋อยังยังเรียนอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะยังยังเรียนอยู่
โอเคเนาะ ก็สุดท้ายนี้นะครับก็ขอบคุณน้องแพรขอบคุณผู้เข้าร่วมเสวนาทุก
อืม
ค่ะ
ท่านขอให้องค์ปู่พญานาคอวยพรให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขสวัสดีนะครับอย่าได้เจ็บอย่าได้จนร่ำรวยตลอดไปนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
สาธุค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสาธุครับสวัสดีครับ
ขอบคุณพี่ขอบคุณทุกคนค่ะ
สวัสดีครับ